Feel Good ได้บ่อยอร่อยทุกอย่างที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
ในตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าภาคการส่งออกก็ถือว่าเป็นพระเอกสำคัญในเรื่องของการค้าและการลงทุนของไทยครับซึ่งล่าสุดปรากฏว่ากระทรวงพาณิชย์ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ไทยของเราได้มีการเดินหน้าหาตลาดการส่งออกใหม่ติดตามได้จากคุณเรนุวัฒน์สุนันท์วงศ์ครับ
กระทรวงพาณิชย์ได้หารือร่วมกับประเทศรวันดาและบุรุนดีในการส่งออกสินค้าเกษตรและสินค้าสนับสนุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเช่นอุปกรณ์ก่อสร้างรถยนต์อุปกรณ์และชิ้นส่วนประกอบเพื่อเป็นการเปิดประตูสู่ตลาดใหม่ในภูมิภาคแอฟริกาครับ นายเอกฉัตร ศรีตะวรรัตน์รองปลัดกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าได้หารือร่วมกับเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐรวันดาประจำประเทศไทย มิสซิสมารีแคลร์มูคาซีนและเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐบุรุนดีประจำประเทศไทยพลจัตวาอลวิส บิซินดาวีพร้อมด้วยนางอุมาพรฟูตระกูลรองอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศและผู้แทนกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเพื่อกระชับความร่วมมือทางเศรษฐกิจรวมถึงหารือแนวทางการส่งเสริมการค้าระหว่างไทยกับรวันดาและบุรุนดีอีกทั้งยังเป็นการเปิดประตูการค้าสู่ตลาดใหม่ในภูมิภาคแอฟริกา โดยกระทรวงพาณิชย์มีนโยบายขยายตลาดส่งออกไปยังภูมิภาคใหม่ๆเช่นแอฟริกาที่เป็นหนึ่งในภูมิภาคดาวรุ่งใหม่โดยรวันดาและบุรุนดีตั้งอยู่ในภูมิภาคแอฟริกาตะวันออกสามารถเป็นประตูสู่การค้าสู่ภูมิภาคแอฟริกาตะวันออกให้แก่ไทยได้ขณะที่ไทยก็สามารถเป็นประตูการค้าสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้แก่รวันดาและบุรุนดีนอกจากนี้รวันดาเป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญในเวทีระหว่างประเทศและได้ให้การสนับสนุนไทยในหลายโอกาสอีกทั้งยังเป็นประเทศที่มีศักยภาพในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานได้อย่างรวดเร็วไทยจึงแสดงความพร้อมในการเป็นพันธมิตรทางการค้ากับรวันดาโดยเฉพาะในกลุ่มสินค้าเกษตรเช่นกาแฟและชาที่ไทยนำเข้าจากรวันดารวมถึงกลุ่มสินค้าที่สามารถสนับสนุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเช่นวัสดุก่อสร้างแผงสวิตช์และแผงควบคุมกระแสไฟฟ้ารถยนต์อุปกรณ์และชิ้นส่วนประกอบเคมีภัณฑ์ซึ่งไทยมีความเชี่ยวชาญและได้รับการยอมรับในระดับสากล ส่วนบุรุนดีถือเป็นตลาดเกิดใหม่ที่มีบทบาทและมีความพร้อมในการพัฒนาประกอบกับมีทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลายทั้งแร่ธาตุหายากทั้งทองแดงและนิกเกิล นอกจากนั้นยังได้เชิญชวนให้รวันดาและบุรุนดีนำคณะผู้แทนการค้าเยือนงานแสดงสินค้าสำคัญของไทยเช่นงานแสดงศักยภาพธุรกิจโลจิสติกส์ของไทยงานแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับที่ใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของเอเชีย และงานแสดงสินค้ามหกรรมแทรกเตอร์และจักรกลการเกษตรของไทยซึ่งจะมีแผนจัดขึ้นในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหก สิบแปด ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวันดาเป็นคู่ค้าอันดับที่ ยี่สิบหก ของไทยในทวีปแอฟริกา การค้าระหว่างไทยกับรวันดามีมูลค่า ห้าสิบห้าล้านหกแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ โดยไทยส่งออกไปรวันดามูลค่า สี่ล้านสามแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ และไทยนำเข้าจากรวันดามูลค่า ห้าสิบเอ็ดล้านสามแสน ดอลลาร์สหรัฐ สินค้าส่งออกสำคัญได้แก่ เคมีภัณฑ์ แผงสวิตช์ และแผงควบคุมกระแสไฟฟ้า รถยนต์ อุปกรณ์และส่วนประกอบ และสินค้านำเข้าสำคัญได้แก่ สินแร่โลหะ เศษโลหะและผลิตภัณฑ์ เครื่องเพชรพลอย อัญมณี เงินแท่ง ทองคำ กาแฟ ชา และเครื่องเทศ สำหรับบุรุนดีเป็นคู่ค้าอันดับที่ ห้าสิบเอ็ด ของไทย การค้าระหว่างไทยกับบุรุนดีมีมูลค่า หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ โดยไทยส่งออกไปยังบุรุนดีมูลค่า หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ และไทยนำเข้าจากบุรุนดีมูลค่า สองร้อยห้าสิบหก ดอลลาร์สหรัฐ เก้าสิบเอ็ด เซนต์ สินค้าส่งออกสำคัญได้แก่รถยนต์ อุปกรณ์และชิ้นส่วนประกอบ เคมีภัณฑ์ กระดาษ และผลิตภัณฑ์กระดาษ และสินค้านำเข้าสำคัญได้แก่ ของที่ทำด้วยเหล็กหรือเหล็กกล้า สิ่งพิมพ์ ข้าว และผลิตภัณฑ์จากแป้ง นอกจากนี้กระทรวงพาณิชย์มีสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ ณ กรุงไนโรบี สาธารณรัฐเคนยา ซึ่งมีเขตความรับผิดชอบรวมถึงรวันดาและบุรุนดี พร้อมสำหรับการประสานงานและอำนวยความสะดวกด้านการค้าระหว่างประเทศที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ความร่วมมือในครั้งนี้นับเป็นการเปิดประตูบานใหม่ให้กับสินค้าไทยไปยังภูมิภาคแอฟริกาที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว ลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาตลาดเดิมเพียงเท่านั้น นอกจากนั้นยังส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทย ขยายตลาดในการแข่งขันบนเวทีโลกมากยิ่งขึ้นครับ เรณวัฒน์ สุนันท์วงศ์ TNN Next Gen รายงาน
ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN News ข่าวเช้า อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเตือน กดไลค์ กดแชร์ ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ